เฮ้ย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 
มองมองตึงมองตึงมองตึงมองมองตึงมองตึงมองตึงมองมองตึงมองตึงมองตึงมองมองตึงมองเค้กยี่สิบแปดชั้นตามอายุของพี่อิงฟ้าใหญ่มากนะคะ ว้า
อ้าย
ว เจ้าภาพต้องตัดแบ่งให้กับแขกด้วยนะ ตอนนี้พี่ปอเปียะบอกมา
โอ้ คนช่วยเยอะมากเลยเพราะว่า
เลิ
อ้าย
ศเลิศ กองทัพอิงฟ้าคืนเหนียวแน่น บอกเลย ว้าว
ก็เค้ก ยี่สิบแปด ชั้นนะคะ ตาม อายุปีนี้นะคะจำนวน หนึ่งแสน บาท แล้วก็เป็น custom ไมโครโฟน ตอนนี้สั่งทำอยู่ยังไม่เสร็จ <laughs> เอาเป็นป้ายไปก่อนนะคะพี่ฟ้า เป็นไม้ส่วนตัวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แปดหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็
มีไมค์เป็นของตัวเองแล้ว ขอทีมงานหน่อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็มีสร้อยคอกับพระพุทธชินราช สร้อยหนักสามบาทค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
สามบาทนะ ใส่ชุดมาเหมือนรู้เลยว่าซื้อทองให้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นทองคำแท่งสองแท่งค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
จากกองทัพอิงฟ้านะคะก็
ขอบคุณนะคะ
รักพี่ฟ้าเยอะๆเลยนะคะ <laughs> รัก รักมากๆ
เป็นเสียของจริงละ
ต้องไหนอะ ได้ไหม
ก็ ขอบคุณด้อมกองทัพมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในด้อม แต่ว่าก็รับรู้ได้ถึงพลังแห่งความรัก แล้วก็ support ทุกคนเต็มที่จริงๆ แม้กระทั่งเรื่องการแต่งตัว
พี่ผันพูดอะไรหน่อย
<laughs>
พี่ผันมาเร็ว มาให้พี่ฟ้าดูชัดๆเร็ว
วันวันนี้ก็เอากับเขาด้วยเหรอ เนาะว่ามันเกิดลูกชายใช่ไหม รัก ขอบคุณเค้กนะคะ แล้วก็ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะ ก็จะรักษาไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะอยู่เป็นพลังบวกให้กับ เอ่อทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ของขวัญทุกชิ้นมีค่าสำหรับพี่ฟ้าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่ทำจากมือนะคะ บางคนก็ทำเอง ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ หรือว่าบางคนที่ไม่ได้มีของมาให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่มาที่งานได้มาร่วมปาร์ตี้วันเกิดด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆแล้ว
ไม่ฟ้า
เพราะรู้ว่าบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆ แค่เห็นหน้าก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณด้อมกองทัพด้วยนะคะ ขอบคุณจริงค่ะ
เน็ตขอออนเบอร์สามก่อนนะครับพี่
เป็นเสียของจริงและ ยี่สิบแปดชั้นเลยเหรอ ขอบคุณนะคะ
เอาละครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
โอเคได้ค่ะ
อ่า
อันนี้ครบหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะมา อ่ะเร็วๆรีบ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขวัญได้ค่ะไหนๆก็ได้เต็มละนิ้วนางไหมโอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวมา นานๆจะได้เห็น
อ่ะอิงฟ้า
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ทำเองเหรอ
อันนี้หนูทำกับพี่มิมี่นะนี่เป็นเกียวนี่เป็นพิง
เกี๊ยวเหรอ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกียว เกียว แล้วนี่เป็นพี่ซัน ค่ะทำด้วยจากมือเลยนะ นี่
ขอบคุณนะคะ
ที่พิเศษมีชื่อพิงฟ้าด้วยเขียนไทยเป็นครั้งแรกนะคะในชีวิต
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะ
ขอขอปิดตานี่หน่อยได้ไหมปิดตาปิดตา
พี่เป่าก่อนไหม ให้พี่เป่าก่อนนะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณพิชชี่นะครับขอบคุณมีมีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วในช่วงของ meeting นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์สถานที่เล็กน้อยนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยออกไปพักผ่อนด้านล่างด้านนอกนะครับเราเข้าห้องน้ำก่อนได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราขอเคลียร์เวทีให้น้องๆได้ซ้อมสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวเวลาในการเข้าฮอเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งด้านหน้าตอนนี้ทุกท่านสามารถนะครับออกไปพักผ่อนบริเวณด้านนอกได้เลยนะครับ
พี่แชมป์พี่แชมป์
ทุกทุกท่านสามารถจองที่ไว้ได้นะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ที่ที่นั่งอยู่ปัจจุบัน ท่านสามารถจองที่ที่ที่นั่งปัจจุบันได้นะคะ แต่พี่ขอความร่วมมือ ออกไปด้านนอกให้พี่หน่อยนะคะ
โอเคครับ ทุกท่านครับ section ของการ Meet and Greet ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาสนับสนุน Engfa นะครับแล้วก็อยู่เป็นเพื่อันกับมิสแกรนด์ผมขอความร่วมมือนิดเดียวนะครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ ฮะ
ของอย่าทิ้งเอาไว้บนที่นั่งเด็ดขาดนะครับ ขอให้ทุกท่านออกไปพักข้างนอกขอ ยี่สิบ นาที ทุกท่านต้องออกนะครับ เพราะว่ามันมีเซอร์ไพรส์เราต้องขออนุญาตตั้งเครื่องดนตรีตั้งลิเก แล้วขอให้น้อง sound check เดี๋ยวน้องร้องไม่ออก เพราะว่าท่องกลอนไว้เยอะมากนะครับ ทุกคนต้องเอาออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ ไม่ได้นั่งที่เดิมนะครับ ไม่ได้ฮะให้จองเหรอเอาจองก็จองเชิญ
ขอบคุณนะ
แต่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 
ขอบคุณนะคะ
ถ้ามันคลาดเคลื่อนมีใครเข้าใจผิดก็ไม่ต้องไปตีกันนะนิดๆหน่อยๆนะ เราไม่สามารถการันตีได้บางคนเขาไม่รู้เรื่อง โอเคเชิญครับ ทุกคนต้องออกนะครับ ของมีค่าติดตัวนะ จะจองเอาของไม่มีค่าพวกสร้อยทองแหวนเพชรวางไว้
อ่าครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านออกไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะครับเดี๋ยวแจ้งเวลาอีกที
เดี๋ยวผมจะ
สามารถวางของไว้ได้
เดี๋ยวผมจะไปเรียกด้านหน้านะครับ ใครเข้าห้องน้ำเชิญ เพราะเดี๋ยวเราจะโชว์ยาวๆสามชั่วโมง ยาวเลยนะครับ ไม่เบรกเลยนะครับ ทั้งลิเกคอนเสิร์ตเหมารวมมัดเลย ช่วงนี้ออกไปดื่มเบียร์ก่อนไปซื้อเบียร์ไปอุดหนุนเบียร์ก่อน
อ่าเลยทุกคนครับเดี๋ยวเราขอเตรียมเวทีเตรียมสถานที่แล้วซักซ้อมสักเล็กน้อยนะครับอ่าถ้าเกิดทุกท่านออกไวเดี๋ยวเริ่มไวนะเดี๋ยวไงนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนด้านนอกก่อนเข้าห้องน้ำหาน้ำทานแล้วเดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวเรากลับมาด้านในนะครับรบกวนท่านไหนที่มีขยะตามเก้าอี้ตามโต๊ะนะครับหยิบออกไปทิ้งถังขยะด้วยนะครับรบกวนช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ
กระเป๋าสตางค์ถือติดตัวไปนะคะ ทรัพย์สินมีค่าถือติดตัวไปนะคะ ทรัพย์สินมีค่าใดๆถือติดตัวไปนะคะ